ไปซื้ออยู่ที่ราชบุรีไหมปั่นจักรยานน่ะ รู้ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์จิ๋วเล็กๆอ่ะ บึ้นขาบึ้นมันก็จะไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่ จะขี่จักรยานเหมือนเจ๊ ตอนโต ไหม พูดไปด้วยกินไปด้วย เออ
มีแครอทเอาไปให้อะไรนะแกะด้วยใช่ไหมตอนนั้น
เอาให้กระต่ายไปด้วยนะ อยากไปดูเต่าแฮมสเตอร์ไหมไปดูไหม
เต่าเป็นยังไง
ไปดูเต่าไหมคานช้ามากเลยนะไปดูกระต่ายด้วยไหมจะไปดูจีราฟไหมไปไหมคอยาวกว่าหนูอีกคอยาวนู่นไปถึงนู่นไปดูเสือด้วยนะฮิปโปโปเตมัสด้วยเนาะ เนาะ
ดูจระเข้ด้วยตัวใหญ่ไหม
จระเข้กินคนได้ด้วยนะ
ชื่ออะไร
อย่าให้มันกิน อย่าให้มันกินผิงซันนะใช่ไหมอย่าเดินไปเดินมาตกน้ำนะตกน้ำลึกด้วยนะเข้าใจไหม
มองมองเจ
เนาะ เนาะ อยากคุยกับเจไหมคุยไหมคุยไหม
ตกลงจะไปไหม
ตกลงจะไปไหม เดือนหน้าก็จะได้ไปแล้วนะโอเคไหมครับ รอไป ไปเนาะ เออ กินไหมกินนะ หิวค่ะ